นะคะ วันนี้ก็เราหลังจากที่แต่งหน้ากันมาเต็มพอสมควรนะวันนี้ก็เบาๆเป็นสไตล์สไตล์อะไรดีอะเธอเธอแต่ง
สว่างสว่าง
อ๋อ อันนี้เป็นสไตล์แบบว่าเดินแบบนะคะโดยส่งประกวดเข้าจากมูลนิธิ
สวยในที่มืด สวย
สว่างจ้าค่ะอ่ะระดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาหลังจากที่แต่งกันแล้วนะคะ เราลืมสิ่งหนึ่งค่ะ ลืม shading หน้า เราอยากจะให้หน้าแบบ ดูมีมิติใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราจะเชดอันนี้ค่ะ อันนี้
จ้างกูนี่ปัดไปด้วยหน้า
อันนี้นะคะ ขอปิดยี่ห้อนะคะ ไม่อยากจะโฆษณาของ Bobbi Brown ค่ะ ก็นะคะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกโทนสีเข้ม อย่าปัดอันเดียวนะคะ มันดูแบบหนักไปเราจะปัดม้วนๆนะคะเจ้าของยังไม่รู้ตัวเลย เสร็จแล้วนะคะ วิธี shading ให้เราดูหน้าเรียวนะคะ คือตรงคางนี้นะคะ ลายนี้ค่ะลายนี้
หน้าอย่างนี้เฉียดไหว
ยังไม่หมดนะคะ เราจะปัด
อีดาวจะอยู่ไหมเนี่ย
เราจะใช้เวลาปัดประมาณห้านาทีจนกว่ามันจะดำนะคะแล้วมันก็จะดูเรียวเล็ก นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแล้วก็จะมีอีกลายนึงนะคะ ลายตรงนี้ค่ะ
ให้ตายเหอะมึงจะสอนมันใช่ไหม
เราจะปัดว่าความนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปัดอย่างนี้ค่ะ
ขอแทรกได้ไหมคะ มาจากสวนสัตว์ไหน
ทำไมมันต้องจัดไฟหนักขนาดนี้
ได้สว่างไงโทนสว่าง
นี่นะคะไหนเลือกค่ะ
สว่างคุณธรรม
อันนี้คือการ shading หน้านะคะ เราจะ shading ให้หน้าดูมีมิตินะคะ แต่ว่าดูสังเกตได้ว่าลายดั้งเนี่ยเรามาเต็มแล้วไม่ต้องแล้วค่ะ แต่ว่าเราสามารถใส่สีเข้มที่สันดั้งได้เล็กน้อยนะคะ เฉดให้หน้าดูมีมิติค่ะเห็นไหม มีมิติมากขึ้นไหมคะ มิติลี้ลับ
เบ้า ตาค่ะ เบ้ายังไม่มาค่ะ ตาค่ะ
อ๋อ
ค้น
เบ้ายังไม่มา
ค้นพบพลังงานบางอย่าง
อ๋อ อยากล้างหน้าแต่งใหม่เลยเดี๋ยวกูทำให้แต่ทีแรกเลยเดี๋ยวกูจะอ่ะเดี๋ยววันนี้ชัญญาพาเพลิน
ขัดเบ้าค่ะ
ไรนะคัดเบ้า มันเป็นกรณีพิเศษสำหรับแต่งแล้วคัดได้ค่ะ เราใช้สีเข้มจัดเข้าไปเลยค่ะ ชัญญาอยากจะเตือนว่าก็จัดให้มันเต็มๆนะคะคัด ถึงแม้ว่าเบ้าเราจะเล็กก็คัดให้ได้มากๆนะคะ
ขัดเป็นรูปตัวอะไรคะ ขัดเป็นรูปตัวอะไร
ใครเป็นรูปตัวยู
ให้เป็นลูกสระอือค่ะ สระอีเชยอู้เดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนแล้วสระอือกันแล้วค่ะ นี่ค่ะคัดมันเลย เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม ให้แยกไม่ออกเลยค่ะไหนคิ้วไหนตา ว่าพอเหอะพอ
โอ้ยมึงเอาให้จบดิ
ค่ะวันนี้ดิฉัน ชัญญาพาเพลิน พาเดินค่ะขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วก็มวนมวนเข้าดิ
สวัสดีค่ะชอบหน้ามีมิติ
เออเนี่ย ลง YouTube รับรอง